ในเดือนนี้ฉันต้องสวดมนต์บทไหนที่จะทำให้ฉันเนี่ยมีภูมิปัญญาหาเงินได้คล่อง แล้วก็ เพียงพอสำหรับค่าใช้จ่ายทุกๆค่าแถมยังเหลือกำไรด้วย มาค่ะมาดูกัน 1 2 3 ตัดสินใจเลือกโอเค เดี๋ยวเรามาดูชุดที่3ก่อนนะคะชุดที่3เนี่ยคุณต้องเชื่อมต่อกับโอโซนะคะแล้วก็บทสวดของหลวงปู่ทวดนะคะสำหรับ Buddha Wisdom นะคะก็คือว่ามันไม่มีถูกไม่มีผิดถ้าคุณได้เลือกอะไรไปแล้วให้คุณเคารพในสิ่งที่คุณตัดสินใจเมื่อคุณตัดสินใจแล้วนะคะผลจะเป็นยังไง คุณไม่ต้องกังวลสุดท้ายใครทนกว่า <laughs> คนนั้นประสบความสำเร็จนะคะเป็นภูมิปัญญาของโอโซนะคะคือจิตวิญญาณที่สูงส่งในระดับของจิตวิญญาณ เขาเรียกว่าอะไรนะ จิตวิญญาณของโอโซอะค่ะ ของคนที่แบบเหมือนเป็นหลวงปู่ทวดอย่างเงี้ยผู้สูงอายุนะคะคือจิตวิญญาณของผู้ทรงปัญญา โอเคมาค่ะอันที่2นะคะก็สวดของพระแม่ลักษมีนะคะเมสเสจที่พระแม่ลักษมีมีให้คุณนะคะก็คือ อดีตและปัจจุบันเนี่ยไม่สำหรับคุณมันอาจจะยากที่จะเข้าใจแต่ขอให้คุณเนี่ยปลดปล่อย แล้วก็ไม่ต้องคิดถึงปัญหาอย่าได้บังคับตัวเองเลยนะก็วันนี้เราสวดบทสวดของพระแม่ลักษมีในเดือนนี้นะคะก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยสติปัญญา strong มีไอเดียในการหาเงินบอกเลยว่า อย่าบังคับตัวเองมากนะคะก็มีอะไรก็ปล่อยไปปล่อยไปมีแค่หัวใจที่บริสุทธิ์ที่จะ ทำงานรับใช้ผู้คนนะคะแล้วก็ส่งมอบสิ่งดีๆให้กับผู้คนขอให้เต็มไปด้วยความบริสุทธิ์ใจกับตัวเองแล้วก็คนอื่น และสำหรับคนที่เลือกใบที่1นะคะก็คือคาถาเรียกเงินเข้าบ้านแล้วก็ พลังต่างๆนะคะพลังแห่งแม่น้ำดอกไม้ แล้วก็ธรรมชาติเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเกิดภูมิปัญญาที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็พลังวิเศษทำให้ไม่ว่าเราจะทำอะไรนะคะมันคือประสบการณ์ถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณไม่เก่งจริงๆแล้วคุณเก่งอยู่แล้วคุณมีประสบการณ์ในการทำงานอยู่แล้วคุณสามารถทำได้ดีอยู่แล้วนะคะก็ สำหรับคนที่สวด คาถาเรียกเงินเข้าบ้าน แล้วก็พระแม่ลักษมีแล้วก็ คาถาบูชาหลวงปู่ทวดนะคะ1 2 3ก็สำหรับใครที่อยากดูส่วนตัวนะคะก็สามารถที่จะซื้อไปเปิดดูเองได้เลยนะคะว่าวันนี้เราต้องสวดมนต์บทไหนก็สำหรับใครที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อไพ่พุทธานุภาพได้ใต้คอมเมนต์นะคะโอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนติดตามได้ที่ออบขวัญกูรูค่ะ